สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับ DNA TV กับ Honkai Impact สาม ครับวันนี้เราจะมาสุ่มกาชาของ Silverwing นะฮะ หรือก็คือน้องโบเนียในจักรวาลคู่ขนานนั่นเองนะฮะ นี่ฮะร่างนี้ฮะ นี่ อยู่นี่นี่
はあ、やっと会議室から出られました。
ว้าว ชีวภาพนะฮะระยะไกล ก็เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะฮะ ก็นั่นแหละฮะ พิธีกรรมเดิมฮะ
わ十わ十三十大十大大大十わ大十大大わわわ十わ大わ第二章。
พิธีกรรม
今日はここまで。お疲れ様です。あなたと一緒だと効率がいいですね。
พิธีกรรมนั่นเอง มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่ารอช้า มาโลเดียวได้ โลเดียวได้โลเดียวได้โลเดียวได้ เอื้ออียัง เฮ้ย โอ้โหชิบหายละ อือหือทำไมรู้สึกหวั่นๆวะเนี่ย แง่เร็ว เฮ้ยตัวละครหน่อยตัวละคร ตัวละคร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  เอ้ยบ่อยนะ ตัวละครสิ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวละครโบเนี่ยโอ้โห เซเลว่ะ โอ้ย รอบแรกมาก็เกลือเลยนะฮะโอ้โห เจ็บจี๊ด เฮ้ยโบเนียมา มา มา มาครับมา ตัวละครอุ้ยชิ้นส่วนกี่วิ โอ้โหชิบหายแล้วชิ้นส่วนตัวละครตัวละครเฮ้ยได้แล้วเว้ยสองโลได้สองโล พิธีกรรมของช่องเรานะฮะคือถ้าเราสุ่มได้โดยไม่เกลือเท่าไหร่นะฮะให้เราทำการแคปอวดเพื่อนๆอีกแล้วนะฮะ มุกเดิม เฮ้ย นึกว่าจะเกลือที่เผยเร็วนี่ โอ้ โล่ง <laughs> โอเค โอ้ Silverwing หรือน้องบูเนียนเลยจักรวาลคู่ขนานนี่เองฮะ รู้สึกว่า ได้ชิ้นส่วนมาห้าด้วยโอ้ยได้อยู่ดวงดีนะเนี่ย อู้ เฮ้ยนึกว่าจะเกลือซะแล้ว ดีได้มาแล้วได้มาแล้ว อ่าในเมื่อเราว่างนะฮะ อ่า โอเคได้ของชิ้นส่วน อุปกรณ์เสริมห้าสิบครั้ง เอาไหนดีเอ่ย อ่าเราว่าพิธีกรรมอุปกรณ์แล้วกันนะ นะนะนะอยากได้ปืนนะเนี่ยได้ตัวมาแล้วเนี่ยได้ตัวมาแล้วอาวุธต้องมาแล้วว่า อาวุธสติ๊กมาอะไรมาก็ได้มา มามามาขอสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะอาวุธ รับปีใหม่สักหน่อยไหนๆก็ได้บูเนียไอ้นี่มาละได้จักรวาลคู่ขนานมันต้องมีอาวุธดิ ผมจะต้องเก็บโลไว้สุ่มดูแลนดอลร่างใหม่นะเผื่อร่างนั้นร่างใหม่เข้า เก็บเพชรไว้หน่อย จัดการ มา มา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  มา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 อาวุธมา อุ้ย โอ้โหสติ๊กมาว่ะ อุ้ย อุ้ยไม่นะ พี่ขอขอดีๆหน่อย โอ้ย โอ้โหอาวุธไม่ใช่อาวุธอันนี้อาวุธม่วงสิพี่ โหดหอกไม่เอาไม่ใช้ดาบไม่ใช้ สติ๊กมาโอ้ไม่ใช่ของมันน่ะ โอ้ย สติ๊กมาตัวอะไรเนี่ย สติ๊กมาอันนี้ โอ้เอาใส่กับดูแลนดอลก็ได้อืมจริง โอเคนะฮะ เหลือหกพันโหล
のんびりしてますね。もう週末だからって気を緩めないでください。
ดูแลนดอลดุนิดนึง
あの先行者は勝手に
อ่ะมาเราจะมาดูตัวละครใหม่กันนะฮะ โอ้ยเปิดไม่ได้วะครบไม่ครบเฮ้ยกดผิด โอ้ยมือโดน งั้นรับของรอแล้วกัน อืมเพชร <laughs> รู้สึกเจ็บช้ำน้ำใจแล้วกัน นี่ อุ้ย detail detail ตัวละครก็สวยอยู่นะ อืมใช่ตัวละครสวยจริง โอเค เดี๋ยวเราไปอัพเวลแล้วก็ หาสติกมาแล้วก็อาวุธที่เหมาะกับในตอนนี้ให้กับ บูเนียในร่างจักรวาลผู้ขนานหรือ Silverwing กันนะฮะ โอเคฮะแล้วเจอกันอีกทีฮะ เราก็ได้ทำการอัพเวลแล้วก็สติกมาแล้วก็อาวุธจนครบแล้วนะฮะ ของ Silverwing ฮะเราจะไปลองกันเลย ว่าจะโหดแค่ไหน
うん。日差しが眩しいので、今日は外出しません。
อืมน่ารักอยู่นั้นนี่อ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบกันเลยนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง จะมาลองทดสอบนะว่ามันจะเป็นยังไง Let's go
ブローニャ、
โอเคมาละ
戦場に到着しました。
มาแล้วมาแล้วไหนขอลองดูซิ
はっ、せ、ふっ。
เฮ้ยมันก็อิสระเหรอ อ๋อคือมันต้องตี
フィールド展開。
แค่เราอยู่ในสถานที่ถึงจะบินได้ ดู กลัวมากเลย
ゼロゼロいちきゅう全武装展開。目標沈黙。
ลองดู โอ้แรง สีนี่แรงสุดเลย สี
フィールド展開。
สามารถแรงได้แรงมา โอ้ แรง
フィールド展開。
โอ้โห ไม่ต้องเป็น
フィールド展開。
นี่ไงไม่เป็นตัวจริง ไม่เหมือน
ゼロゼロいちきゅう全部総展開。
โอ้
目標沈黙。
แรงอยู่ อุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้ อุ้ยแรงจังอะ โอพีเวอร์
フィールド展開。
โอ้โห โจมตีรัวด้วย โอ้โหนักเรียนดี โอ้โหไม่ต้องหลบมาอย่างนี้เลย
フィールド展開。
โอ้โห โอ้โหตัวไหนที่สกิลดีไม่โอพีเลย เดี๋ยวลอง
フィールド展開。
โอ้โห
ゼロゼロいちきゅう全武装展開。
โอ้
目標沈黙。
โห ล้านสอง แรงอยู่นะเนี่ย
この戦いは
ทำเป็นเล่น แรงชิบหายเลย
私たちの勝利です。
ตัวนี้แม่งควรมีติด ไอ ดี ป่ะ พูดเลยว่าตัวนี้แม่งทุกคนมีติด ไอ ดี โหแม่ง โอ พี จัดเลย ตัวไหนมี skill บินนี่คือแบบ โอ พี จัดๆเลย อือหือ โอเคครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง DNA TV ด้วยนะฮะแล้วเราจะกลับมาทำคลิปใหม่แน่นอน สามารถคอมเมนต์ได้นะ แต่คอมเมนต์อย่างสุภาพนะฮะ อย่าคอมเมนต์รุนแรงมากนะ ขออะไรได้ขอมาเลยนะฮะ รับรองฮะ คลิปอาร์คมาเร็วๆนี้แน่ ผมสัญญา น่าจะเร็วๆนี้แหละ ไม่สัปดาห์หน้าก็ ไม่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้าแหละ เออ เร็วๆนี้แหละ โอเคครับ บาย แล้วเจอกัน บาย